สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายในเทปนี้ครับเราจะพาไปชมผลงานของนักชกไทยบุกกัมพูชาอีกเช่นเคย โดยในไฟนี้ครับเป็นคิวของเมธีสจ.ต้อยแปดริ้วนักชกดีกรีระดับคู่เอกของเวทีมวยมาตรฐานผู้เคยขึ้นไปทาบกับพระจันทร์ฉาย PK แสนชัยมวยไทยยิมมาแล้วและในไฟนี้ครับจะเจอกับดาวรุ่งเขมรอย่างพิชซกคิม ติดตามรับชมกันครับคู่นี้นี่นักชกไทยอย่างเมธีจะสามารถผ่านด่านอันตรายอย่างพิชซกคิมได้หรือไม่ และก่อนที่จะชมมวยคู่นี้ครับฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะ มากันที่รายการนี้ครับศึกบายอนทีวีจัดขึ้นวันที่2กันยายนปี 2022 หรือตรงกับปีพ.ศ. 2565 ที่ประเทศกัมพูชาครับ นักชกไทยของเรานะครับนั่นก็คือเมธีสจ.ต้อยแปดริ้วครับไฟนี้เจอกับพิชซกคิมนักชกกัมพูชาเจ้าบ้านนะครับ วันนี้ชกกันในกติกามวยเขมรครับพิกัด54กิโลกรัมกำหนด3ยกครับ ยกแรกเริ่มต้นขึ้นครับนักชกไทยนี่ตัดผมเกรียนๆหน่อยนะครับนั่นก็คือเมธีสจ.ต้อยแปดริ้วครับ นักชกจากจังหวัดจันทบุรีครับ ก็ถือว่าชกเป็นระดับคู่เอกของเวทีมวยมาตรฐานเลยนะครับ อย่างรายการของ ลูกพี่ครับ อย่างเช่นรายการของสจ.ต้อยนะครับ ถือว่ามีชื่อในระดับหนึ่งเลยทีเดียว ในขณะที่พิชซกคิมครับรูปร่างแหมได้เปรียบครับ ทีครับโดนทางด้านของนักชกไทยเตะเจาะยางไปครับพยายามจะเตะเจาะยางคืนครับซกคิม เมธีขยับเข้าหาครับสาดแข้งซ้ายไปหนึ่งที แต่ก็ยังโดนไม่เต็มๆนะครับ ก็ยกแรกครับยังดูเชิงกันอยู่แล้วครับ นักชกไทยเมธีครับก็เคยขึ้นไปแหมทาบกับทางด้านของ ยอดมวยอย่างพระจันทร์ฉาย PK แสนชัยมวยไทยยิมมาแล้วนะครับ แหมไฟนั้นพ่ายแพ้ครับแหมสู้จังหวะฝีมือของ พระจันทร์ฉายไม่ได้นะครับ แต่ในไฟนี้ครับบุกเขมรครับบุกเดี่ยวเขมรครับ แล้วก็ขยับเข้าหาครับ อาจจะออกอาวุธนี่โดนทางด้านของซกคิมนี่ถีบสกัดครับต่อย 1-2 สาดซ้ายไปทีครับนักชกไทย โดนทางด้านซกคิมสาดขวาคืนครับ ขยับเข้าหาครับนักชกเขมร นวม สีส้มครับแต่เหมือน แม่เทปกาวอาจจะไม่ค่อยดีครับ ดูแล้วอาจจะขัดลูกตาไปหน่อยครับต่อย 1-2 ครับซกคิม อุ้ยจังหวะนี้ครับต่อยขวาไปทีครับ ทีครับทีเสร็จแหมโดนนี่ครับเหลี่ยมนี้ครับล้มครับไม่เจ็บแต่เขิน ใกล้จะหมดยกครับเหลืออีกนาทีนิดๆนะครับ ขยับเข้าหาครับนักชกไทยของเราเมธี นี่เป็นมวยแข็งแรงครับอาวุธแกนี่ครบเครื่องจริงนะครับ ถือเป็นมวยแบบแหมพันแกร่งเลยครับ คอยโยกเข้าหาครับ โยกหาจังหวะเขาทำครับ คิมถอย ขยับจะเข้าทำโดนทางด้านของเมธีถีบทำลายจังหวะครับถีบอีกแล้วครับ พยายามจะเตะเจาะยางครับซกคิม ตอนนี้ครับเดินครับโอ้ยสาดแข้งเต็มๆครับสายดอกนี้ ขยับเข้าหาครับ ด้านของเมธี อีก30วิครับจะหมดยกแล้วครับ จะผ่านยกแรกไป ก็เกมก็อาจจะยังไม่ดุเดือดครับก็อย่างว่าครับอาจจะต่อยประลองเชิงดูชั้นดูเชิงก่อนโอ้ยจังหวะโดนมีสะดุ้งครับซกคิมมีสะดุ้งครับโอ้ยปลายๆครับมาเหลืออีก15วิครับเอาโดนขาสะดุ้งครับแม่ยางทำท่ารั่วครับ แม่ยางเขมรนี่ ยางเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าครับแม่ไม่แน่ใจครับก็โดนขายแล้วครับ โอ้มีสะดุ้งครับโดนแล้วออกอาการแสดงอาการชัดเจนครับแม่ระฆังช่วยครับหมดยกแรกครับเริ่มกันที่ยกที่2ครับตัดกันรัวๆเลยครับ เดินเข้าหาครับ ทางด้านของซกคิมครับยกที่แล้วโดนเตะขาครับทำท่าไม่ดีครับ ยกนี้มันต้องแหมมันต้องเอาคืนนะครับไม่เอาคืนนี่มันเขินครับเขินบรรดาแฟนๆอับอายบรรดาแฟนๆที่เข้ามาเชียร์ครับ เร่งเครื่องเดินครับจังหวะครับเตะขาคืน ไปทีสาดแข้งครับซ้ายไปเต็มๆครับ จังหวะนี้ พยายามกึ่งรับกึ่งเดินครับสำหรับเมธี มีจังหวะก็เดินแล้วครับโดนเตะขาแล้วครับเมธีครับ เหมือนจะเร่งเครื่องครับเมธีถอยลำตัวโอ้ยกดลำตัวสองดอกมาสองดอกทำท่าไม่ดีไหมโอ้ยเสียบครับอ้าวเสียบอีกทีครับลากมาโอ้เสียบแทงครับ โอ้ลากมาแทงสามดอกซ้อนๆครับเตะขาก่อนแผนของเมธีนี่ใช้ได้ครับ เดินเข้าไปขยับโยกโยกโยก ยังไงต่อจะเข้านี่โดนทางด้านเมธีถีบสกัดไปครับ หาจังหวะอยู่ครับกดลำตัวครับกดระวางแข้ง หลังติดเชือกแล้วครับแหมเดินครับ ตีใหญ่เบียดใหญ่ครับกดดันใหญ่ครับตอนนี้จับในคออยู่ไหนรวบโอ้ยจะรวบครับแหมโดนทางด้านของนักมวยเขมรผลักออกมาครับโอ้ยหันหลังเลยครับดอกนี้ครับ โอ้ หันหลังครับแม่ไม่มีท่าเลยครับหมดทรงครับ แม่ เสียทรงอย่างแรงครับทรงนี้ดูภาพช้าครับแม่โอ้ยมันเป็นมุมเสียบครับโอ้เสียบสามดอกซ้อนๆครับ แม่ก็คว้าแล้วเสียบเลยครับ นับไปแล้วครับเอาลุยต่อเดินครับคราวนี้รู้แล้วครับ ขยับเสียบครับโอ้ยจังๆเสียบอีกทีครับเสียบอีกทีเสียบอีกที ดึงมาเสียบโอ้โหกระชากมาโอ้ดอกนี้ครับ เรียบร้อยกรรมการนับ แม่ไม่น่าจะรอดครับคารวะฮ่องเต้นอนอ้าซ่าอย่างนี้ไม่น่าจะรอดครับแล้วก็เรียบร้อยครับ เมธีสจ.ต้อยแปดริ้วครับเป็นฝ่ายชนะน็อกไปแบบเด็ดขาดในยกที่2ครับมาดูภาพช้าครับโอ้แทงนี่สะดุ้งเลยครับ ตัวโกงเลยครับลากมาเสียบคออยู่ไหนนี่ครับทิ้งตัวเลยครับ โอ้ แยกเขี้ยวยิงฟันเลยครับ โอ้มันโดนเต็มๆทั้งนั้นครับนี่น่าจะเก่งเลยนะครับ แต่มันโดนเยอะเหลือเกินครับ โอ้กระชากมาตีครับแต่ละดอกนี่แกสะดุ้งเลยครับ ปัก ปัก โยกมาตีอีกทีครับนี่ครับทิ้งตัวครับแม่ขืนอยู่นานมากกว่านี้นี่ ไส้ครับอาจจะไหลไปกองได้ครับ รอกรรมการชูมืออย่างเป็นทางการครับ เมธีนี่สกิดบอกกรรมการอย่าพึ่งชูมือครับขอเอาฟันยางไปเก็บก่อนในขณะที่เมื่อสักครู่ครับ พี่เลี้ยงก็หามทางด้านของซกคิมครับลงจากเวทีไป เมธีสจ.ต้อยแปดริ้วครับแม่เข่าโหดเหลือเกินครับตีจนกระทั่งนักชกเขมรนี่ทนไม่ไหวครับ ทิ้งตัวแพ้น็อกไปแบบเด็ดขาดในยกที่2นี่เองครับ รับชมจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างกับมวยคู่นี้ครับแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามครับเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปวิดีโอใหม่เข้ามาครับแล้วก็อย่าลืมแชร์เพื่อรับชมกันด้วยนะครับทางช่องเรายังมีมวยดีๆสนุกๆอีกเยอะครับสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ